สวัสดีทุกท่านนะครับทริปนี้ผมจะพาไปที่หาดทรายขาวหาดเดียวเลยนะครับของทริปนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกติดใจในกิจกรรมและก็บรรยากาศของหาดนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เรือเฟอร์รี่นะครับกับรถยนต์นะครับข้ามฟากนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้เวลาในการ เดินทางนะครับ เดินทางไปที่ korchang เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วครับว่าใช้เวลากี่นาทีพี่เขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้ามมา korchang นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับกำลังออกเรืออยู่นะครับก็จะมีค่าเอารถขึ้นและก็ ค่าตั๋วนะครับ ในระหว่างที่เราเดินทางอยู่นะครับเราสามารถถ่ายรูปหรือเสพบรรยากาศในขณะที่ เราขึ้นเรือเฟอร์รี่ได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่เรือเฟอร์รี่สองชั้นนะครับ ถึง korchang แล้วนะครับเราออกเดินทางกันนะครับเราจะสังเกตเห็น คนต่างชาตินะครับเอามอไซค์ขึ้นมาแบบชิลๆเลยนะครับ ตอนที่ผมมาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แสงแล้วก็สีกำลังสวยเลยนะครับที่เหมาะกับการถ่ายรูปช่วงตะวันตกดินที่หาดทรายขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แผนที่นะครับก็จะใช้เวลา แปด นาทีในการถึงหาดทรายขาวนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันโอเคนะครับสำหรับลงไปที่หาดทรายขาว
ก็ตอนนี้ก็ถึง korchang เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปเล่นที่หาด ทรายขาวนะครับ ที่ korchang นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับที่มานะครับ วิวพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้สวยงามมากๆนะครับ พร้อมกับ วิวคนเล่นน้ำนะครับ แล้วตอนที่ผมไปนะครับ จะไปในวันปกติ จะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ จะเห็นแค่ชาวต่างชาติที่มาเสพบรรยากาศนะครับ ตอนที่ผมเดินอยู่ ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ ขอแค่เราเดินและถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ
ก็ตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับจากที่หาดที่ korchang นะครับ ก็ ถ้าได้เก๊กฮวยเย็นๆก็น่าจะดีนะครับ ก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะ friendly นะครับ สนุกสนานนะครับ อืม ไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่นะครับ ไปครับ
ทริปนี้ผมไม่ได้วางแผนอะไรนะครับ แค่ search Google Map ขึ้น แล้วก็ไปที่ใบลานรีสอร์ทนะครับ จะมีหาดส่วนตัวให้ผมนะครับ แล้วก็มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ สบายครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำให้ผมด้วยนะครับ มีอาหารเช้าด้วย ตื่นมาตอนเช้านะครับ ได้ยินเสียงทะเล ได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งนะครับ ได้เห็นน้ำใสๆนะครับ ในระหว่างนี้ ผมก็ได้เดินเสพบรรยากาศอยู่นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าสดชื่นนะครับ ในยามเช้านะครับ หาดที่ผมเดินก็จะเป็นหาดส่วนตัวนะครับ ใครที่เป็นคอกาแฟจะมีซุ้มเล็กๆของ Starbucks นะครับ ไว้คอยบริการอยู่นะครับ ในขณะที่เราเดินเสพบรรยากาศอยู่
ตอนนี้ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็ทะเลสวยงามมากนะครับที่หาดทรายขาวนะครับ korchang ที่เดิมนะครับ ลมแรงมาก
ผมมาหาทานข้าวที่หาดทรายขาวนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ น้ำทะเลใสสะอาดนะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังอาบแดดเล่นน้ำนะครับ เหมาะแก่การทานข้าวเพื่อเอาบรรยากาศ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นทริปนะครับ ก็ก่อนจะกลับก็เรามาซ้ำที่หาดทรายขาวนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าก็เงียบสงบอากาศเย็นสบายนะครับ น้ำทะเลตอนนี้ก็เปลี่ยนสีนะครับจากสีฟ้าเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าอมเขียวอมน้ำเงินอมครามนะครับ เป็นลักษณะสีแบบอควานะครับ หาดทรายนี่ขาว แล้วก็คนก็มาน้อยในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นเฉพาะบางกลุ่มนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราพบกันที่ทริปหน้านะครับ ผมไปละสิ่งที่ผมประทับใจในการไป korchang นะครับ ก็คือเราสามารถขนสัมภาระไปกับรถได้นะครับ หาดทรายไม่ต้องห่วงครับ สะอาดใส แล้วก็หากไปวันธรรมดาก็จะไม่มีคนรบกวนในการถ่ายรูป รบกวนในการเสพบรรยากาศท่องเที่ยว และที่สำคัญราคาอาหารไม่แพงมากนะครับ ผมรู้สึกว่าการได้มา korchang เหมือนได้มาเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นมิตร friendly มากๆ และที่สำคัญสุดท้ายต้องหาเวลาในการเที่ยว korchang ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าผมจะกลับมาท่องเที่ยวใช้ชีวิต ในการเที่ยวที่ korchang อีกครั้งหนึ่ง